สวัสดีค่ะ เราอยู่กันกับช่องครัวตัวออนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำห่อหมกหน่อไม้ใส่ใบตองหอมๆเลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับและวิธีการทำเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เราจะใช้เป็นหน่อไม้ถุงล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เครื่องแกงของเราก็จะมีพริก กระเทียม หอมแดง ตำพอหยาบๆนะคะ ปลาร้าค่ะ พริกลูกโดดค่ะ ต้นหอมหั่นค่ะ หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ใช้หั่นบางๆนะคะ ห้ามหั่นหนาค่ะ ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักของเราก็จะใช้เยอะหน่อย เพราะว่าจะเอาโรยหน้าแล้วก็เอาใส่ห่อหมกของเราด้วยค่ะ แล้วก็จะมีผักขะแยงค่ะ เพิ่มความหอม ตามด้วยใบย่านางค่ะ ใบย่านางของเราก็จะตำข้าวลงไปนะคะ ข้าวเหนียวที่แช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะมีผงนัวค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ ในส่วนของหน่อไม้นะคะ ช้อนส้อมแบบนี้นะคะ ขูดแบบนี้ค่ะ ขูดไปเรื่อยๆนะคะ ขูดเป็นเส้นยาวๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบยาวก็ตัดครึ่งได้นะคะ ขูดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปต้มก่อนนะคะ เราต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้หน่อไม้ของเราจืดเร็วค่ะ หน่อไม้แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะคะ บางเจ้าก็ขมมาก บางเจ้าก็ขมน้อย เราต้องนำไปต้มก่อน ต้มไปประมาณ 10-15 นาทีจนกว่าหน่อไม้ของเราจะจืดนะคะ หน่อไม้ที่เราต้มนะคะ ก็จืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำหน่อไม้ของเราไปล้างน้ำทำความสะอาดสักหนึ่งรอบค่ะ พอเราล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำใบย่านางค่ะ คนคนข้าวเบือด้วยนะคะ ปรุงต่อด้วยปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงนัวค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ใบแมงลักค่ะ เหลือไว้ครึ่งนึงนะคะ เพื่อที่จะแต่งหน้า ต่อด้วยหมูสามชั้นนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการห่อใบตองของเรานะคะ ตากแดดประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ใบตองของเราห่อออกมาแล้วไม่แตกนะคะ วางประกบกันแบบนี้เลยค่ะ แต่งหน้าด้วยพริกลูกโดดค่ะ ใบแมงลักค่ะ เราจะมาทำการห่อเลยค่ะ ห่อพับเข้าหากันแบบนี้เลยนะคะ ก็ด้านนี้ค่ะ ตามด้วยใบตองเปี่ยวค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้กัดทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็นำห่อหมกของเรามานึ่งเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 30-40 นาทีนะคะ หรือนึ่งจนกว่าจะสุกค่ะ พอเรานึ่งจนครบ 40 นาทีแล้วนะคะ เราจะเปิดดูว่าหมกหน่อไม้เราจะเป็นยังไง หมกหน่อไม้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าน่ากินมากแค่ไหน ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ